สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Overwatch นะครับผมซึ่งเพิ่งเปิด Open Beta ไปวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะ ไปไปเล่นกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าเลือกตัวละครนี้เราก็สามารถเลือกตัวละครได้ จะเลือกเล่นตัวอะไรวะเนี่ย อืมตัวอะไรดีวะ เฮ้ย อี เห็นเขาเล่นกันนี้ตัวเยอะเล่นนี้ดีกว่าเห็นเขาเล่นกันเยอะเลยตัวนี้ นี่
Justice ain't gonna dispense itself.
อ๋อระเบิดไม่ใช่ละ นี่แจมวะ แจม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  ถือว่าตอบโจทย์ อ๋อรอสี่สิบห้าวิกว่าประตูกว่าประตูจะเปิด อย่างเด็ด สามสิบวิ
Attack commences in thirty seconds.
I ain't much for waiting around.
อืม มาเว้ย เราลุ้นกันเกมนี้จะเป็นยังไง จะพังหรือไม่พัง ไว้ทำไมมันกระตุกกระตุกปะ
Thank you.
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
Five, four, three, two, one. Attack commencing.
หึนี่
Escort the payload.
I've secured the payload. Let's move it out.
อ๋อ โดน อ้อมหลังได้ไหมวะต้องอ้อมหลังนะจังหวะนี้
Now, hold on.
หลบก่อนดีกว่าไม่โดน
So predictable.
กินเลือดเอ้ยยังมีเลือดพอดีเลย
I feel like a new man. I have taken.
เออ อ้อมหลังไปอีก
The enemy is here.
อืม โอ้โหโดน ทีแม่ง เกือบ เกินครึ่งหลอดจะแรงไปไหนวะเนี่ยอีดอก
Got
เฮ้ย โอ้โหเลือดดิเออดีนี่มีเลือดอยู่
All patched up.
เฮ้ย โอ้โหตาย หยาบจริงอะไรจริง มา
Let's start over at the beginning.
อุ้ย เฮ้ย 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 เมียนตีแล้ว แจ่มว้าวเลย
I have taken the payload.
อุ้ย
My arrow finds its mark. It's high noon.
ตกใจ
It's high noon.
โอ้คือ
Fish in a barrel.
เย็ดเคสามตัว อย่างเด็ก <laughs> เฮ้ย
The payload has reached the
อ๋อต้องกินเลือดก่อน หาเลือดก่อน เฮ้ย โอเค เจอเลือดแล้ว
That which is Feel like a new man.
ถ้าแอบไปแบบจังหวะเด็ดๆนี่เก็บตัวได้เลยเนี่ย โห ตาย เอาใหม่ เอาใหม่เอา ใหม่
Let's start over at the beginning.
เฮ้ย เก็บ เก็บ เก็บ
I've got you in my sights.
อ้อยอ้อยอ้อย
Genji is with you.
My ultimate is charging.
อู้
Target eliminated.
ตกใจ ตกใจ เฮ้ย โอเค
Sniper detected.
อ่ะ ดีดี
Rocket barrage incoming.
โอ้โห ไม่ยังเถื่อนทีมผม
It's high noon.
I am victorious this time, brother.
We're sitting ducks. Get this moving.
ไปหลอยข้างหลังดีกว่าจังหวะนี้โอ้ยโอเคโอ้เจ็บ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 
Name's McCree.
โอ้ตาย โอ้ย อื้อหือ
It ain't my time.
โคตรเศร้า เดี๋ยวไปหาที่แบบซุ่มแล้วแบบ
Secured the payload. Let's move
ยิงทีเดียวตายห่าหมดนี้ก็ดีเหมือนกัน อุ้ยอุ้ย โอ้โห เสียหมาเลย จังหวะนี้ <laughs> โอ้ยเศร้า
It ain't my time.
The payload is stopped. Let's get moving.
เฮ้ย โอเคตายไปซะ
Reinhardt at your service.
โอ้ยไม่ทัน ถ้าทันนี่โคตรแม่น โคตรเศร้าเลยอย่างนี้
Back in the saddle again.
เป็ด
It's high noon.
อุ้ยโหมันแอบฝั่งนู้นนี่หว่า
Fish in a barrel. It's high noon.
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้อ่ะ
I've got unfinished business.
Our duty is to move the payload.
โอ้โห ตายอีกแล้วเหรอ ตายรัวไปไหมครับ โอ้โห ตายไม่โคตรรัวเลย
Back in the saddle again.
ตายห่ามเลยเหรอ อันตีเหรอวะ
Start over at the beginning.
เฮ้ยนิดนึง เออตีแล้วครับ
Thirty seconds remaining.
ยายา
It's high noon.
เออเออ
Someone call the Undertaker.
เอ้ย ไปตายซะ
Never much liked you.
แค่ โอ้โหโอ้โห
Ten seconds.
อีกนิดเดียว
Overtime.
อื้อหือ
Defeat.
ดีฟิตเลย โคตรหยาบ แพ้เฉย
Play of the game.
ไป
竜が我が敵を食らう。
อืม อืม
Epic.
You honor me.
อืมโอเคครับ ยังไง วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ ผมก็มาเล่นคร่าวๆเฉยแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งโดดมาก็เล่นเลยครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็วันนี้นะครับ ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อิอิ